อันนี้อยู่ติดบ้านสองชั้นเลยตรงนี้ น้ำมาแล้ว นี่ ติดห้องนอนยายอ้วนนะเนี่ย ไหน น้ำเยอะมาก เนี่ยน้ำ รอเวลา ว่ารอเวลาอพยพ ขึ้นเร็วมาก 10 นาทีขึ้นเป็นศอกเลย น้ำท่วมจ้า ข้าวหายไปแล้วหนึ่งแปลง แปลงที่สองกำลังตามมา อันที่ใกล้พอเกี่ยวก็น้ำก็เต็ม นี่ น้ำท่วม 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 แล้วน้ำมวลใหญ่ก็กำลังจะตามมาอีก อยู่ขอบสระโรงเรียน นี่ แนวเขตกับทุ่งพอดีเลย